ครับ เดินเข้ามาครับโอ้โหดูครับหมัดต่อยมาครับ2ทีโดนเหมือนกันฮะเตะขามาโอ้โหเหวี่ยงซ้ายมาน่ากลัวเลยครับผมเมื่อกี้โอ้โห สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับมวยไทยฮีโร่และมินทีครับหลังจากที่ครูเดชดำรง ส.อำนวยศิริโชคนะครับผมที่เพิ่งลาจากสังเวียนการแข่งขันไปในวัย 43 ปีนะครับก็มีคนอยากชมคลิปการแข่งขันของครูเดชดำรงอีกครับวันนี้แอดมินทีขอนำเอาคลิปที่ครูเดชดำรงเนี่ยเดินทางไปแข่งขันในมวยไทยศึก NJFK Road to Real King ครั้งที่ 14 นะครับผมตอนนั้นเนี่ยปี 2009 ครับเดี๋ยวลองชมกันดูนะครับผมว่าการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยจะสนุกตื่นเต้นเร้าใจแค่ไหนครับ ยกที่ 1 เริ่มต้นขึ้นครับ ครูเดชดำรงนะฮะกางเกงสีเหลืองครับแล้วก็ทางโคจิโร่กางเกงสีดำครับ เป็นกติกามวยไทยนะครับหมัดเท้าเข่าศอกได้หมดนะฮะแข้งซ้ายสูงขึ้นไปโอ้ยยังติดการ์ดอยู่นะครับระวังเตะเจาะยางพับในมาเจอเจาะยางพับนอกสวนคืนไปครับ ครูเดชดำรงนะครับผมเป็นแชมป์ลุมพินีนะฮะ โดนเตะขามาฮะแต่ว่ายิ้มนะฮะเตะเจาะยางคืนไปเหมือนกัน นี่ครับโอ้น่าเสียดายนะครับผมถ้าครูเดชดำรงเนี่ยแข่งขัน MMA ตั้งแต่วัยขนาดนี้นะครับผมน่าจะเป็นแชมป์ได้นานเลยทีเดียวครับผมมาเริ่มตอนอายุมากแล้วนะครับเตะเจาะยางไปครับ ก็เป็นนักชกไทยนะครับผมที่ประสบความสำเร็จครับทั้งทางมวยไทยแล้วก็ MMA นะฮะ เตะพับนอกมาหุ้ยดูครับผมเหวี่ยงหมัดมาเมื่อกี้น่ากลัวเลยฮะโอ้โหหมัดซ้ายของทางโคจิโร่ครับ เจอขวาเข้าไปเดินตามมาเจอดักซ้ายแล้วหมัดขวากระแทกตามไปฮะเดินไปโอ้ยดูฮะโอ้โหลอยตัวเตะแข้งเข้าไปนะครับผมเดินตามมา ดู สายตาครับผมเตะขวาไปอีกทีนึงแล้วหมัดขวาตามไป เนี่ยโคจิโร่นี่อายุน้อยกว่านะครับผมแต่ว่าดูความเก๋าเกมของทางครูเดชดำรงเนี่ยจะทำยังไงนะครับ ดูฮะเดินลุกเข้าหาแล้วนี่ฮะเหินไปเตะนะครับผมเหวี่ยงหมัดซ้ายแล้วโอ้โหตามด้วยกระแทกขวาครับ โคจิโร่อุ้ยเจอฟันศอกสวนเข้าไปฮะจังหวะเมื่อกี้ฮะเดินตามไป นี่ฮะ มวยไทยกติกามวยไทยแบบนี้ฮะหมัดเท้าเข่าศอกได้หมดนี่ ทางไทยเรานี่ชอบเลยนะครับ อายุเยอะกว่าครับผมแต่ว่าความเก๋าเกมนี่ไม่ลองใครอยู่แล้วฮะโอ้ยเตะขวาไปเจอเตะคืนมาเหมือนกัน ดูครับผมโหพุ่งเข้าไปกระแทกขวาครับ หวดซ้ายสูงขึ้นไป ขวาไปอีกทีนึงฮะโอ้ยดูครับผมอุ้ยเหวี่ยงหมัดจังหวะนี้โอ้โหหวาดเสียวเลยนะฮะหมัดของทั้งคู่นี่พร้อมเลยนะครับผมถ้าโดนไปที่มีสิทธิ์น็อกทั้งคู่นะฮะจังหวะเคาน์เตอร์แบบเมื่อกี้นะครับ เดินมาโดนเตะขาไว้ครับผมแล้วเหวี่ยงหมัดมาเจอแข้งขวาของครูเดชดำรงครับ โอ้โหนี่ฮะครูเดชดำรงนะครับผมปัจจุบันนี่เป็นครูสอนมวยที่ Evolve นะครับผมโอ้ยดูครับผมโดนเอาคัดไปทีนึงฮะโอ้โห เงินเดือนนี่หลักแสนบาทนะครับผมสำหรับครูมวยไทยนี่ถ้าเกิดฝึกฝนดีๆมีตำแหน่งดีๆนี่เดินทางไปที่อีโวฟสิงคโปร์นี่มีค่าตัวหลักแสนนะฮะโอ้ดูครับผมเดินต่อยมาฮะเดินลุกเข้าหาแล้วขวาสูงขึ้นไปโอ้ยเดินตามเข้าไปเหวี่ยงซ้ายไปครับ เอาฮะเดินมาโอ้ยแข้งซ้ายไม่ถึงนะฮะโอ้โคจิโร่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมออกอาวุธแล้วก็หลบหลีกได้ไวนะฮะเตะเจาะยางพับนอกมาทีนึงครับ ยังเก็บอาการอยู่นะครับผม นี่ฮะ หวดขวาไปครับผมแล้วหมัดขวาตามไปหวดแข้งขวาตามไปที่โอ้โห นี่ฮะความเก่าเกมของไทยเรานะครับผมเนี่ยเตะไปอีกที่โอ้ยหมดยกที่1ซะก่อนนะครับโอ้แลกอาวุธกันได้ดีของทั้งคู่เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อในยกที่2ครับ แตะมือกันแล้วฮะเดินเข้าหาครับ วนไปโดนเตะขามาครับ มองดูฮะโอ้เตะขาแล้วก็ถอยออกแต่เจอแข้งขวาไปแล้วต่อยตามไปครับผมแล้วแข้งซ้ายตามไปหวดขวาสูงอุ้ยน่ากลัวเลยทีเดียวครับ โอ้ทีมาฮะเจอหมัดสวนขึ้นไปเหมือนกัน โอ้นี่ฮะทำได้ดีนะครับผมโคจิโร่ฮะ เตะขวาไปครับผมเหวี่ยงมาฮะอุ้ยเจอหมัดขวาโอ้โหดูฮะแต่ละทีวืดวาดวืดวาดโดนศอกไปครับผมตอนหวานนี้ถีบมาแล้วจับขาไว้เตะขวาสูงขึ้นไปครับ โอ้เดินลุกแล้วนะฮะในยกที่2ครับกติกานี่5ยกนะครับผมแต่ว่ารู้สึกเหมือนยกที่2นี่ครูเดชดำรงเริ่มจะ เป็นฝ่ายคุมเกมแล้วนะครับเหมือนจะรู้น้ำหนักอาวุธแล้วเตะขวาไปอีกทีนึงขวดขวาไปครับผมเดินตามเข้าหาหมัดขวาตามไป จังหวะนี้ต่อยท้องแล้วหมัดขวาตามไปอีกทีนึง กรรมการว่ายังไงฮะโอ้น่าจะมีอะไรหรือเปล่าครับผมอ๋อมีแผลแตกนะฮะโอ้น่าจะโดนจังหวะที่ลูกศอกเมื่อกี้นะครับผมเนี่ยฮะให้กรรมการเช็คอาการก่อนนะครับ โอ้ ถือว่านี่ฮะความเก๋าเกมนะครับผมแล้วก็ความชำนาญในการใช้อาวุธหมัดเท้าเข่าศอกครับผม ครูเดชดำรงนี่เหนือกว่าอยู่แล้วนะครับ กรรมการยังให้ชกต่อได้ครับเอาครับ ไม่เป็นไรฮะเดินลุกเข้ามาครับ หวดขวาไปโอ้โหจังหวะนี้ขาอ่อนลงมานะครับผมถีบสกัดไว้ โคจิโร่ถีบสกัดไว้ก่อนครับผมเจอแข้งซ้ายไปทีนึงเตะขามาครับผมนี่ฮะดึงหลบแล้วฟันศอกตามเข้าไปอีกทีนึงโอ้โหเดินบี้เข้าไปแล้วเตะขวาแล้วต่อยหมัดไปดึงหลบได้ฟันศอกตามไปเตะซ้ายตามไม่โดนฮะจังหวะนี้กระโดดสูยฤาษีบทยาสวยงามครับผมเดินเข้ามาต่อยแต่ว่าโดนถีบสกัดไว้เอาฮะจังหวะนี้กะจะน็อกแล้วหรือเปล่าครับผมเดินลุกไล่เข้ามาเตะซ้ายสูงขึ้นไปอีกทีนึงหมัดเหวี่ยงซ้ายแล้วขวาไปครับผมมีแผลแตกไหลเลือดไหลอีกแล้วก็ฟันศอกเข้าไป มองแล้วจังหวะนี้ลุกเข้าหา โดนเตะขามาครับผมเดินบี้เข้าใส่อุ้ยแต่เลือดออกเยอะครับผมเตะขวาไปแล้วโอ้โหดูตรงจังหวะนี้ต่อยไปฮะโอ้คือเลือดมันออกอยู่ตรงบริเวณนี้ฮะมีอันตรายนะครับผมคือมันจะเข้ามาปิดตรงตาได้นะครับเดี๋ยวกรรมการต้องให้ ทางแพทย์สนามขึ้นมาเช็คก่อนนะครับ ลองดูฮะว่าไหวหรือเปล่านะครับ คือเลือดที่มันไหลเข้าตาเนี่ยมันจะทำให้เกิดได้เพราะว่ามันจะปิดตาไปข้างหนึ่งก็จะทำให้การกะระยะเนี่ยทำลำบากนะครับ เอาให้ยังต่อยต่อได้ครับผมโอ้โคจิโร่ก็สู้เต็มที่ครับผมเตะขาไปแล้วต่อยหมัดมาดึงหลบได้แล้วหมัดเหวี่ยงขวามาครับโดนหมัดขวาไปทีแข้งซ้ายตามไปเตะโอ้ยรวบขาล้มลงไปฮะโอ้โหเถนกวาดลานนะครับ จังหวะเมื่อกี้เดินลุกเข้าหาหมัดขวาไปแล้วแข้งซ้ายสูงฮะโอ้โหเดินลุกเข้ามาหมัดขวาอีกทีนึงครับผมโดนถีบสกัดไว้เตะรวบขาไปอีกทีนึงครับกรรมการให้ลุกขึ้นมาชกต่อก่อนว่ายังไงครับผมสับมือชกครับเดินเข้าหาอู้พยายามจะใช้ศอกมาเจอแทงเข่าเข้าไปครับผมโดดเตะซ้ายเข้ามาต่อยหมัดไปอีกทีนึงกรรมการโอ้แยกก่อนครับแยกก่อนโอ้ยแต่ว่าเลือดมาฮะนี่ฮะไหลลงมาปิดตานะครับผมเตะขามา2ทีครับผมเจอหมัดซ้ายแล้วขวาตามไปครับผมหมัดขวาไปอีกทีหนึ่งเตะมาโดนบล็อกได้แล้วแข้งซ้ายสูงขึ้นไปถีบสกัดไว้โดนหมัดซ้ายแล้วขวาตามไปล็อกคอมาตีเข่าเข้าไปโดนตีเข่าคืนครับอุ้ยเหวี่ยงศอกครับไม่โดนเมื่อกี้แต่ว่าเนี่ยฮะทัดมาลาโดนไปเต็มๆเดิน กรรมการว่าไงครับ ขอเช็คอาการอีกทีนึงฮะโอ้ยแพทย์สนามว่ายังไงฮะแผลมันน่าจะแตกขึ้นเรื่อยๆโอ้ไม่ไหวครับผมสุดท้ายเป็นทางครูเดชดำรงนะครับผมเอาชนะไปได้ในที่สุดครับสุดยอดมากนะครับผมโอ้โหนี่ฮะกางเกงข้างหลังเขียนว่า Never Die นะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมวยไทยฮีโร่ด้วยนะครับแล้วแอดมินจะนำเอาคลิปของครูเดชดำรงในตอนสมัยที่ยังชกมวยเนี่ยมาให้ชมกันอีกนะครับไว้เดี๋ยวเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ